สวัสดีครับ
ก็นั่นน่ะสิ
สวัสดีหลวงปู่
เอาถ่ายเลยครับถ่ายเลย
หลวงปู่มาจากวัดไหนเนี่ย
ผมจะว่าไหนไม่รู้เกี่ยว
เหรอ
ผมไม่บอก
อ๋อ ทำไมหลวงปู่ทำตัวอย่างนี้อะ
จะทำตัวยังไงก็ช่างผมจะถ่ายยังไงก็ช่าง
วัดไหนวัดไหน
ไม่บอก
แล้วทำไมถึง
มึงรีบมึงจะเลิกมึงจะ
ยังไงครับยังไง
มึงจะ เอากฎหมายไปละ
กฎหมายยังไงครับไหนพูดมาดิ
อ่าแล้วเมื่อได้สิทธิส่วนบุคคลปะล่ะ
อ๋อละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า
หลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วครับเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกผมบวชกี่พรรษา อาจจะ
อืม
สิบวันก็ได้
ครับ
อืม
อืม
กูนี่แหละ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
กูไม่รู้
อืม
มีของอะไรบ้าง ไม่ต้องถาม อันนี้อันนี้เอา
หลวงพี่นี่ไม่สำนึกเลยเนาะ
สำนึกไม่สำนึกมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวอยู่ที่เป็นเมย์
หืม
อันนี้ผมอยู่วันนี้นะ แล้วเวลา
ไม่ต้องเป็นไม่ต้องห่มแล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแล้วไม่ได้เป็นพระแล้วไม่ต้องห่มแล้วหลวงพี่
อะไรจะพระพระไม่ใช่พระมึงจะมามึงมึงจะมาเป็นคนเกณฑ์ตำรวจเขาอยู่เนี่ย
มามา
ตำรวจเขายังมีคนอยู่ในกฎหมายมึงจะมาตัดสินได้ไง
อ๋อครับครับครับ
มึงจะมาตัดสินกูกูไม่ใช่พระได้ไง
โอ้ยครับครับครับ
ตำรวจเขาอยู่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องมากันแล้ว
เออ
ท่านไหนใช่พระท่านไหนใช่พระครับ
ชิบหายมึงนี่มึงเป็นมึงเวทเมย์มึงได้ดิ
ท่านไหนใช่พระครับแต่การกระทำโคตรเหี้ยเลย
เออเวลามีอะไรก็ ก็คุยกัน ตายห่ามึง
ผมไม่ได้เกี่ยวครับผมมาพัก
อ้าวถ่ายรูปเลยครับเนี่ยผมถ่ายรูปต่อหน้าเลย
มาพี่มาเดินมาขึ้นมาขึ้นรถ ผมเห็นเขามาโวยวาย
เออ
แล้วใส่ชุดฆราวาสมาเพิ่งมาเปลี่ยนตะเกียเนี่ย
มึงไม่รู้หรอกกูไม่รู้หรอกมึงจะเป็นเมย์กูไม่เป็นเมย์กูไม่เกี่ยวกูถ่ายรูปเลย เนี่ยกูใจพอ
มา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 ครับเชิญครับหลวงพี่
สารศาสนาหรือเหี้ยขนาด
อะไรไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง
นี่เหี้ยผมพระเหลืองนะเนี่ย
เป่าเป่าเป่าเมื่อกี้นะ
อันนี้ไหนเจ้าของ
เนี่ยเป่าที่ถืออยู่นะ
นี่ถ้าตำรวจอนุญาตเขาขอเตะปากทีได้ไหม พระเหี้ยๆอย่างนี้แบบโคตรเหี้ย คุณเป็นพระที่เหี้ยมึงไม่น่า
มามาโอ้ยโทษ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 
ถ่ายรูปได้อันนี้ตำรวจต้องไป
มามา
ไอ้เหี้ย
ใต้ฟ้องนะ
มามาฟ้องเร็วๆรีบมาฟ้องหลวงพี่
ต่อเวลา
โอ้ยไอ้ขยะสังคมไอ้
ถ่ายเลยครับ ถ่ายเลย ผมฟ้องนะเวลาผมไม่ผิด ให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
ไงขึ้นนะครับน้องตอนตอนนั้นนะฮะ คนเนี้ยคนเนี้ยเขาไปในร้านเราในสภาพไหนครับ
ไปปกติครับผมก็ไปชุดเหมือนเราเนี่ยปกติเลยครับผม
อือฮึ
แต่ถึงเวลาเช็คบิลร้านจะปิดแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งเราก็ทยอยเช็คบิลแล้ว
ครับ
แล้วก็ ไม่จ่าย
เท่าไหร่อะครับ
เป็นเงินสามพันกว่าบาทอะครับผม
กินคนเดียวเหรอสามพันกว่าบาท
ใช่
แล้วเราก็เลยตามเขามาที่นี่เหรอ
คือเขาบอกว่าเขาจะ มากดบัตร เอ ที เอ็ม มากดเงินแล้วทีเนี้ย
ครับ
คือน้องที่ร้านน่ะเขาก็มาเป็นเพื่อนนึกออกไหมมามาด้วยแบบเนี้ยครับผม
ครับ อ่า ตามมาที่นี่
ใช่
แล้วถึงครับ
แล้ว บอกว่าจะมากดเงินแต่ทางนี้ทางนั้นเขาพามาที่เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ไม่รู้ว่า ยังไงแล้วน้องก็เลยโทรกลับมาหาเราเราก็เลยรีบมาที่นี่
อ่า แล้วรู้ได้ไงเขาเป็นพระ
คือน้อง เห็นว่าเขาเปลี่ยนชุดแล้ว
อ๋อ
เป็น อ่าเป็นจีวรพระเป็นอะไร
ครับเขาบอกไหมตอนนั้นเขามาจากวัดไหนอะไรยังไง
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเป็นเป็นเป็นปฏิชนธรรมดาเลยครับ
ไม่ได้พูดเลย ครับ ก็คือเขาติดไว้สามพันกว่าบาทเราตามโรงแรมก็เลยรู้ว่าเป็นพระ
ใช่เพราะว่า
แล้วทะเลาะอะไรกันนะครับตอนนั้นอะ
ไม่ได้ไม่มีไม่มีทะเลาะอะไรเลย
ที่เขาที่เขาเถียงอะไรกันอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยคือหมายถึงว่าถึงเวลาร้านปิดเราก็เช็คบิลตามปกติแล้วอะครับผมแล้วพอบิลไปถึงร้านเขาก็ไม่จ่ายอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมเขาสั่งอะไรบ้างอะพี่
ก็จะเป็นเครื่องดื่ม
เหล้าไหม ดื่มเหล้าไหม
ก็ ก็เป็นเบียร์เป็นเป็นอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเบียร์ใช่ไหมอืมครับ
ใช่
โอเค
ปวดใช่ป่ะแต่ไม่รู้ว่าญาติโยมเขาละเกียดกันชังผมผมไม่รู้หรอก
มีนี่ไหมมีไอ้ค่าค่า
อันนี้อันนี้ทายจะต้อง
สามพันครับสามพันครับ
สามพันอ่ะมีทานข้าวจ่ายค่า
แล้วสามพันมีตังค์จ่ายเขาไหมเขากำลังมาเนี่ย
อาหารเขาด้วยนะ
อันนี้ไม่มีปัญหา
ร้านเข้ามาเนี่ย
เอาแล้วคุณจะให้เจ้าของร้านลุมตบผมเนี่ยผมตบผมงงเลย
ตอนนี้พี่หลวงพี่มีตั้งใจค่าอาหารก็ไหม
มันไม่เกี่ยวครับ ผมไม่รู้เรื่องแล้วจะต้องมาต้องจ่ายทำไมอ่ะ
หลวงพี่ไปโดนตัวไหนมาปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะดูคดีผมนี้ว่า ผมบอกแล้วผมขอความยุติธรรมหมดเลย ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมอย่างเดียว
เอางี้วันนี้หลวงพี่เปลี่ยนชุดไปกินเบียร์กินเหล้าเนี่ยผิดไหม
ไปไหนล่ะผมก็นอนอยู่ห้อง
ผิดไหม
จะให้ผมไปทำอะไรอีกอ่ะ
ไม่หลวงพี่ไปไปนั่งกินเบียร์กินเหล้าเนี่ยผิดไหม
อ่ะ ถ้าผมกินเบียร์ผมผิดผมกินเหล้าผมก็ผิด
อ่า แล้วไปกินไหม
แต่ผมไปไหมล่ะ
อืม
อยู่ที่
กี่ขวดนะ
สองขวด
ที่โต๊ะมันมีหกขวดไหมเหรอกี่ขวด
โต๊ะตรงนั้นอ่ะผมไม่รู้เรื่องหรอกแต่ผมฉันอยู่ที่
โรงแรม
รีสอร์ทใช่ครับ
เบียร์อะไรเบียร์อะไร
เบียร์ช้างสองขวด
เบียร์ช้างสองขวด
ครับผมเจ็ดสิบห้าบาทขวดละเจ็ดสิบห้าบาท
โอเค ไม่ผิดเนาะ
อ่ะก็ผมก็พูดตรงๆเนี่ยถ้าผิดก็ ผมก็ผิดไงอันนี้ผม
อ่าแล้วจ่ายเขาหรือยัง
ก็จะจ่ายตรงนี้เพราะผมไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ผมมีแต่สมุด
ฮะ
สมุดบัญชีได้เลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกตอแหล ป้าจัง
ผมพระครูประหลัดวินัยธีรปัญโยเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลสัตหีบเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพประสาทและเป็นพระวิญญาธิการอำเภอสัตหีบมีหน้าที่ที่จะทำการสึกคุณได้อยู่แล้ว
เอา ผมพระมหาประเรียนสามสี่ประโยค
คุณจะกี่ประโยคไม่รู้แต่คุณทำความผิด
เอาโอเค แต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวกับประชาชน
มามา
บ้าไป เราคือจะสึก
อ่ามานี่ทาง
คือว่าแล้วแล้วจะดำเนินคดีอะไรอีกต้องว่ากันก่อน
อ่าตำรวจเรื่องดำเนินคดีอ่าเอาใส่เสื้อผ้านี่เรียบร้อย
ชอบตรงแค่อาหารไง
เออ
ก็แล้วผมมีเงินจ่ายอ่ะ
คุณจ่ายคุณก็ต้องจ่ายเลยแต่คุณในความทำทำความผิดเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเที่ยวเนี้ยแล้วคุณก็ไปกินเหล้ากินอะไรไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือพระวินัยไง
เออ
ยอมรับไง
ก็ยอมรับคุณใส่เสื้อผ้าอะไรเรียบร้อย
แล้ว
อย่าเพิ่งคุณต้องคุยกับผมให้เรียบร้อยก่อนเรื่องใส่เสื้อผ้าหรือทำอะไรเรียบร้อยมาทำสื่ออะไรเรียบร้อย
ที่ขังผม
มาตรงนี้มาตรงนี้
ที่ขังมันจะขามิขี่จะมาทาเลยค่ะ
นั่งลงนี่นั่งลง
ไม่นั่งแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อน
สึกแล้วก็สึกครับ
อ่า
อ่า
เออก็สึกแล้วก็สึกเลย
อืม
เราสึก
สั่งเบียร์สองลังเลยเหรอ
สามลังเลยนะ
มาแต่หัวค่ำ
แล้วแต่พี่จะสั่ง
เบียร์อะไรครับ
เป็นเบียร์ช้าง
สองลังกินคนเดียวนะ
อ๋อ
อืม
ไง
แค่นี้ก็ผิดวินัยสงฆ์แล้ว
ไม่เกี่ยวผมยอมรับคุณแล้วคุณจะเอาอะไรผมจะ แต่เวลาผมเอาเรื่องบ้างก็ต้องเป็นเวลาผมเอาเรื่องพอดี เดี๋ยวนี้นะ เอาถ่ายรูปด้วยครับผมจะได้สึกตรงต่อหน้าอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปอาจารย์ด้วยผมด้วย ถ่ายรูปด้วยกัน เคยใจเลยครับอาจารย์ ถ่ายรูปนะครับ ครับถ่ายรูปอ่านั่นแหละครับถ่ายรูปนะอย่าเพ่งเมนะผมจำได้นะ